สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น คืนวันที่ร้อนมาก นี่คือเข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหม อันนี้คือวันที่ แปด พฤศจิกาหน้าหนาวนะ ก็คิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่อากาศน่าจะหนาวอะไรเงี้ย เตรียมเอาเสื้อผ้าเอาชุด ชุดเสื้อโค้ทชุดอะไรออกมาเตรียมซักแล้วว่าเออปีนี้หนาวแน่นอน เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วปลายปลายปีมันปลายปลายเดือนที่แล้วมันจะมีฝนตกแล้วก็หนาวใช่ไหม เราก็ดีใจว่า ปีนี้ต้องเจอหนาวตั้งแต่ต้นพฤศจิกาแน่นอนนะคะ ปรากฏว่า ไม่มีความหนาวเลย คือแบบอาบน้ำแล้วยังรู้สึกร้อนเลยอ่ะ อาบน้ำแล้ว ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนใน Facebook นะคะ ก่อนนอนวันนี้นะคะ ห่างหายไปหลายวันกับการนะคะ มาแนะนำหนังสือน่าอ่านนะคะ หรือหนังสือดีๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การอ่านหนังสือเนี่ยมันมันดีอย่างนึงคือเราสะเราเหมือนกับ คือเวลาที่เอาเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่มเหมือนกับสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เวลาที่เราอ่านหนังสือดีๆสักเล่มก็เหมือนเราได้เหมือนกับคุยคุยกับคนที่เขาแต่งหนังสือ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้จากหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ประสบการณ์หรือว่าเขาเรียกว่าความคิดเราก็จะมีเขาเรียกว่ามีแนวคิดเพิ่มอีก หนึ่งแนวคิดนั่นเอง เป็นการเดิน การหนังสือเหมือนการเดินทางนะ สำหรับน้ำหนึ่งอ่ะ น้ำหนึ่งเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก อันนี้คือส่วนหนึ่งที่อ่านหนังสือ หนังสือที่อ่านอยู่นะคะ ส่วนหนึ่ง ส่วนเป็นหนังสือ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยา เกี่ยวกับ การพัฒนา พัฒนาศักยภาพจิตใจ ยกระดับสภาพ เอ่อ ยกระดับคุณภาพชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะ ก็ จะมีซีรีส์ของเข็มทิศชีวิตนะคะ เล่มแรกของน้ำหนึ่งก็คือเล่มนี้นะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ เข็มทิศชีวิตนะคะ เป็นหนังสือนะคะ พัฒนาหรือยกระดับจิตใจนะคะ หรือเขาเรียกว่าช่วยนะคะ mindset เราใหม่นะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆ เล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะคะ ของคุณอ้อย ครูอ้อยทิตินาถ ณ พัทลุงนะคะ เล่มนี้คือเอาง่ายว่าใครก็ตามที่แทบไม่ค่อยอ่านหนังสือมาก่อนเลย เกี่ยวกับอ่านหนังสือพัฒนาจิตใจ หรืออ่านหนังสือที่ เป็นเกี่ยวกับการปรับบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ช่วยนะคะ ปรับเขาเรียกว่าปรับจิตปรับใจเรา วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ท้อนะคะ เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเลยนะคะ หรือแบบ เอ๊ะ ทำไมชีวิตมีคำถามในใจว่าทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทำไม ทำไม ถ้าวันนี้นะคะ ในชีวิตคุณมีคำถามว่าทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ แล้วมาปรึกษาน้ำหนึ่งนะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครเอ่ย พี่การหรือเปล่าเอ่ย ไม่แน่ใจนะ กดไลค์มาขอบคุณ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีคำว่าทำไม ทำไมอยู่ในชีวิต แล้วไม่รู้จะหาคำตอบอย่างไร ไปปรึกษาเพื่อนก็ได้แค่คำ ได้แค่คำปลอบใจที่เหมือนกับ เหมือนกับเขาเรียกว่านะเหมือนกับขนมหวานอะกินเสร็จแล้วก็ยังรู้สึกอยากของยังรู้สึกหิวยังรู้สึกไม่อิ่มไม่เต็มนะน้ำหนึ่งแนะนำเลยว่าคุณควรจะ ลองอ่านหนังสือสักเล่มนะคะที่ช่วยทำให้คุณนะคะหายจากโลกใบนี้มันไม่ได้หายจากโลกใบนี้ทำให้คุณนะสามารถที่จะดึงตัวเองอะค่ะออกจากโลกที่มันวุ่นวายเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกของหนังสือก่อนสำหรับน้ำหนึ่งนะเทคนิคในการอ่านหนังสือของน้ำหนึ่งนะคะคือคุณอาบน้ำก่อน อาบน้ำนะคะเขาเรียกว่าการปรับจิตใจหรือชำระถังขยะหรือสมองเราเนี่ยให้โล่งก่อนแล้วเราก็มาอ่านหนังสือแล้วก็เขาเรียกว่าลดอัตราตัวเองลงครึ่งนึงนะคะลดเสียงในหัวของตัวเองลงครึ่งนึงถ้าวันนี้ถ้าเราจะอ่านหนังสือเล่มนึงให้ได้ประโยชน์เนี่ยเราจะต้องลดอัตราเราลงครึ่งนึงแล้วก็ลองดูว่าแนวคิด ในหนังสือสักหนึ่งเล่มเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจไหมนะคะอย่างเช่นเล่มนี้เป็นเล่มแรกเล่มแรกๆที่น้ำหนึ่งมีเลยนะคือเข็มทิศชีวิตนะของครูอ้อยทิตินาณพัทลุงเล่มนี้สำหรับน้ำหนึ่งนะคะเป็นอมตะนิรันดร์กาลนะคะ เป็นอมตะนิรันดร์กาลคืออ่านในแต่ละช่วงอายุนะคะก็แตกต่างกันนะคะเล่มนี้นะคะเขาจะค่อยๆนะอย่างอย่างของครูอ้อยเนี่ยอย่างมาเปิดมาเลยนะคะเล่มแรก ครูอ้อยอันนี้นะคะคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีเป็นคนเป็นผู้เขียนนะคะผู้เขียนแนะนำหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าการมีเข็มทิศในชีวิตย่อมดีกว่าใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทางโดยไม่เข้าใจเป้าหมายของชีวิตว่าเกิดมาทำไมได้แต่เต้นไปตามกระแสของสิ่งเร้าทั้งจากภายในและภายนอกไปจนถึงที่สุดท้ายของชีวิต นะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะบทแนะนำนะคะบทแนะนำหนังสือเล่มนี้มันจะเหมือนกับแผนที่หรือ mind map ให้เราแบบว่าไม่คือเขาไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องทำตามนั่นนู่นนี่นะคือเขาพยายามจะให้เรา ยิงคำถามมาให้เราถามตัวเองว่าตอนนี้คุณคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าคิดแบบนี้มันเป็นแบบไหนอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ อ่าเดี๋ยวน้ำมึงจะยกตัวอย่างสักบทหนึ่งคือบทที่หนึ่งอ่ะบทที่หนึ่งเลยน้ำมึงจะอ่านบทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งนะคะในหน้าในบทที่หนึ่งของเข็มทิศชีวิตเป็นการบอกให้เราหยุดทบทวนนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะอ่านให้ฟังพารากราฟหนึ่งเนาะสำหรับมันดีมากๆนะลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆรู้ลงไปในใจของเราดูให้เห็นว่าใจนี้เหนื่อยไหมอ่าเราจะเห็นว่าใจมันไม่ได้ส่ง ใจมันไม่ได้แต่ส่งใจยึดมาเกาะที่ตัวหนังสือไม่ยอมก้มลงรู้สึกรับรู้ความรู้สึกของตัวเองบางครั้งใจเราก็เผลอออกไปวุ่นวายกับสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา พอใจมันเหนื่อยปั่นป่วนใจก็ยิ่งวิ่งไปทำไปดูไปฟังอะไรที่ทำให้รู้สึกเพลิดเพลิน ใจของเราอาจจะกำลังแก้ปัญหาผิดที่เดินผิดทาง เราไม่ได้เหนื่อยในเฉพาะวันนี้ที่ต้องวิ่งวุ่นตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แต่ ลองคิดดูว่าจริงๆแล้วเราวิ่งวุ่นทั้งชีวิตที่ผ่านมา ใจของเราขึ้นขึ้นลงลงเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวมีความสุข มีความทุกข์สลับไปสลับมาไม่มีวันสิ้นสุด หลายคนเหนื่อยอย่างนี้ตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะว่าถ้าหากเราไม่รู้ความลับของชีวิต ไม่เข้าใจกระบวนการสร้างความสุขในชีวิตที่ยั่งยืนมั่นคง เราก็จะกำหนดเป้าหมายชีวิตผิดพลาด และบริหารชีวิตผิดวิธี เหมือนคนที่เดินไปสู่ดินแดนที่ไม่เคยไป โดยไม่มีเข็มทิศ โดยไม่มีแผนที่ ได้แต่ทำตามกันไปเรื่อยๆตามที่เขาบอก ทั้งที่เห็นว่าคนที่เดินไปข้างหน้าสะดุดล้มคว่ำหลงทาง จนวันสุดท้ายของชีวิตจะมีสักกี่คนที่ไปถึงเป้าหมาย สวยงามอย่างที่คาดหวังไว้ อันนี้แค่พารากราฟแรกนะคะ ไปลองหาอ่านดูคือหนังสือเล่มนี้เขาพยายามบอกว่าคนเราจะเดินไปในแผนที่ในชีวิตน่ะ ชีวิตมันเหมือนการเดินทางนะคะ คนเราจะต้องมีทั้งแผนที่ ที่ถูกต้อง และมีเข็มทิศที่แม่นยำนะคะ ถ้าเขาบอกว่าอย่างนี้ กฎแรงดึงดูดจะบอกว่าเหล็กย่อมดูดเหล็กไม่ดูดไม้ นั่นหมายถึงว่าสิ่งดีๆก็ย่อมดึงดูดสิ่งดีๆ เหตุปัจจัยที่ดีก็จะย่อมส่งผลถึงสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ ถ้าวันนี้บางคนบอกเฮ้ยทำไมชีวิตฉันถึงแย่แบบนั้นแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร นั่นมันเป็นผลจากการกระทำจากในอดีตของเรา แต่เราสามารถเปลี่ยนอนาคตได้จากปัจจุบันนี้แหละนะคะ นาทีนี้มันอาจจะเป็นอนาคตของอีกนาทีหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เอาง่ายว่าต้นไม้ยังต้องอาศัยการโตนะ ต้นไม้หนึ่งต้นโตขึ้นไปมันยังมีผลที่เน่า มีใบที่เสียที่เราต้องริดออก ชีวิตก็เหมือนกันค่ะ เหมือนต้นไม้ที่กำลังโตขึ้น เราจะปล่อยให้มันแตกกิ่งก้านสาขาแบบไม่ตัดแต่งเลย มันก็เป็นต้นไม้ที่ไม่สวยหรือออกดอกออกผลได้ไม่ดี เราก็ต้องมีการตัดแต่ง เอาลูกที่มันเน่าทิ้งไป นั่นคือผลที่การกระทำที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไป ใบที่มันแห้ง ใบที่มันไม่ดี กิ่งที่มันแตกแล้วเราก็ต้องตัดออก หมายถึงเราก็ต้องตัด คนสิ่งของการกระทำสภาวะแวดล้อม สวัสดีค่ะคุณชัยยุทธสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ อ่า สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาดึกๆเลยเนาะ วันนี้น้ำหนึ่งก็มาอ่านหนังสือ มาแนะนำหนังสือให้ให้การอ่านนะคะ เขาบอกว่าอย่างที่หนึ่งบอกเมื่อกี้ก็คือ ชีวิตเราเหมือนต้นไม้ที่เราจะต้องรู้จักตัดแต่งนะคะ กิ่งก้านที่มันไม่ดี กิ่งก้านที่มันเน่า เราก็ต้องรู้จักที่จะตัดแต่งออก นั่นหมายถึงว่าสังคม นะคะ คนในชีวิตเรา คนรอบข้างในชีวิตเรา นิสัยของเรานะ การกระทำของเราที่ไม่ดี เราก็ต้องรู้จักตัดแต่ง นั่นคือการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะ และอย่าลืมนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็น อ่าส่งผลต่อสิ่งที่มองเห็นเสมอนั่นคือเราอย่าลืมบำรุงอย่าลืมนะคะบำรุงที่รากของต้นไม้คือจิตใจนะคะ รากของต้นจิตใจของเราก็เหมือนเหมือนกับรากไม้ค่ะเราไม่เห็นว่ามันมีอยู่ถูกต้องไหมมันอยู่ข้างใต้ดินเราเห็นแค่ผลที่เกิดขึ้นเห็นแค่ต้นไม้ที่โตแต่จริงๆแล้วสำคัญคือรากมันแข็งแรงไหมเป็นรากแก้วหรือเปล่าแล้วรากน่ะอยู่ในดินที่ดีหรือเปล่านั่นเองนะคะดังนั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะในวันหยุดน้ำหนึ่งจะมาคุยถึงเรื่องของ อ่าเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะคะเรื่องหนังจะมีหนังสือเล่มนึงของ ของอ่ารอนดาเบิร์นนะคะคือ The Secret นะคะเรื่องของการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในผืนดินที่ดีแล้วอย่าลืมแล้วเราก็ต้องดูแลรากให้ดีนะคะคือจิตใจของเรามันต้องดีด้วย ผลที่เกิดขึ้นผลไม้ที่เกิดขึ้นมันมาจากราก ถูกต้องไหมรากเราดูดซับสารอาหารอย่างไรมีประสิทธิภาพไหมมันก็ส่งผลให้เกิดผลในชีวิตนั่นเองนะคะอ่าวันนี้ก็มาแนะนำนะคะอย่าลืมนะคะหนังสือเล่มนี้ใครก็ตามที่รู้สึกว่า อุ๊ยฉันชีวิตฉันเกิดคำถามเสมอว่าทำไมทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ตอนนี้นะคะตั้งสตินะคะตั้งสติถ้ามันว้าวุ่นมากค่ะเขาเรียกว่าเราต้องออกจากคลื่นความถี่ที่มันวุ่นวะวุ่นวายก็คือคุณอาจจะไปอาบน้ำนะคะอาจจะไปทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจหรือยิ้มได้อย่างแต่ขอให้มันเป็นเรื่องง่ายๆอย่างเช่นอ่านหนังสือดีๆสักเล่มกาแฟดีๆสักแก้วอาบน้ำให้ชื่นใจ เอาเท้าไปเหยียบหญ้าหรือมองท้องฟ้าทำอะไรที่เป็นความสุขเรียบง่ายให้ใจมันอยู่ในคลื่นความถี่ที่สงบแล้วคุณลองอ่านหนังสือดีๆสักเล่ม เชื่อว่าหนังสือในในกว่าหนึ่งกว่า หนึ่งหมื่น ตัวอักษรมันอาจจะมีสักประโยคหนึ่งที่เป็น inspiration ให้กับคุณมีชีวิตก้าวต่อไปได้อย่างดีก็ได้นั่นเองนะคะอ่าวันนี้ก่อนนอนก็หลังจากยกระดับจิตใจแล้วนะคะ จริงๆน้ำหนึ่งจะมีอีก จริงๆน้ำหนึ่งจะมีหนังสืออีกเยอะมากหลายเล่มมากจะแนะนำไปค่อยๆแนะนำไปในแต่ละวันถ้ามีเวลาเนาะบางวันมันก็ดึกมากอย่างเช่นวันนี้น้ำหนึ่งก็เลิกงานประมาณสองทุ่มกว่าถึงห้องเนี่ยค่ะก็มีเวลาได้มาคุยหรือสื่อสารกับเพื่อนๆก็ดึกแล้วอะไรเงี้ยนอกจากดูแลจิตใจแล้วน้ำหนึ่งก็ไม่ลืมที่จะดูแลนะคะสุขภาพผิวผมเล็บของน้ำหนึ่งแน่นอนว่า อ่าเขาเรียกว่าจิตใจที่ดีก็ต้องอยู่ในร่างกายที่มีที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเขาเรียกว่า บ้านที่ดีรถพาหนะที่ดีเขาก็จะนำพาจิตใจเราให้เขาเรียกว่าสะดวกสบายขึ้นนั่นเองนะคะ หลายๆคนเห็นน้ำหนึ่งไปเล่นน้ำมาใช่ไหมสองสามวันนะคะถ้าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเมื่อก่อนนะไปเจอคลอรีนแรงๆนะบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนไปเจอคลอรีนแรงๆแล้วก็แสงแดดอะไรเงี้ยค่ะผิวน้ำหนึ่งจะไหม้เลยนะไหม้แล้วหมองเลยแต่ว่าคุณเห็นไหมคะสองวันเนี้ยน้ำหนึ่งผิวไม่ไหม้ไม่หมองเลยนะคะน้ำหนึ่งมาแนะนำตัวนี้เลยสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆในการดูแลผิวนะคะเป็นอาหารเสริมในการดูแลผิวหมดยุคที่จะมากินยาหรืออาหารเสริมเป็นเม็ดครั้งละสิบยี่สิบเม็ดแล้วนะคะตอนนี้น้ำหนึ่งอยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดธรรมชาติเข้มข้นถึงสามสิบหกชนิดนะคะมีสารสกัดเข้มข้นถึงสามสิบหกชนิดโดสสูงนะคะ เทียบเท่ากับการทานคอลลาเจนและอาหารเสริมถึง ยี่สิบ เม็ดนะคะ ดังนั้นถ้าคุณทานบูมคอลลาเจนหนึ่งซอง เท่ากับคุณดูแลร่างกายคือกินอาหารเสริมนะถึง ยี่สิบ เม็ดนะคะ แต่ว่าปลอดภัยมีอย.นะคะ มีอย.แล้วก็ผ่านการวิจัยและทดสอบแล้วว่าปลอดภัยแล้วก็ดีต่อร่างกายนะคะ ดังนั้นวันนี้น้ำหนึ่งจะมาชงชิมให้ดูนะ ชงให้ดูว่าทานอย่างไร น้ำหนึ่งเองนะคะจะชอบทานบูมคอลลาเจนเนี่ยก่อนนอน เพราะอะไรรู้ไหมถ้าเราทานคอลลาเจนก่อนนอนนะคะ แล้วก็สารอาหารต่างๆที่อยู่ในบูมคอลลาเจนเนี่ย ร่างกายเราจะดูดซึมไปแล้วก็ซ่อมแซมผิวของเราไปสร้างผิวของเราให้สวยสดใสขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นน้ำหนึ่งรู้สึกว่าเขาเหมือนครีมบำรุงผิวเลยอะแล้วก็เป็นครีมกันแดด เพราะว่าน้ำหนึ่งเองเป็นคนที่มี activity ในการ ออกแดดตลอดอะเออเป็นคนที่ชอบ adventure นะคะดูกับแสงแดดตลอดชอบแบบชอบอะชอบสังเคราะห์แสงอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นก็จะต้องปกป้องผิวนะคะ ให้ เขาเรียกว่ากระจ่างใสแล้วก็ สดใสอยู่เสมอ ซึ่งบูมคอลลาเจนตัวนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก เป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ดังนั้น ง่ายๆค่ะ ดูแลผิวง่ายหลายคนบอกผิวสวยจังเลยดีจังเลยเห็นเมื่อวานเห็นน้ำหนึ่งใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมนั่นแหละ คือตอนนี้อาจจะบวมอ้วนนิดนึงมีพุงนะคะ ก็เลยใส่ทูพีชไม่ได้แต่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะลดน้ำหนักอีกสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวจะใส่ทูพีชให้ดูนะคือแว่นตาขมวกก็ไม่ไหว คือคือแต่ผิวคุณเห็นงานผิวว่าผิวมันออร่าจริงๆ ถ่ายรูปไม่ต้อง retouch เลย เออดีไหมถ่ายรูปไม่ต้อง retouch ถ่ายแล้วลงได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ น้ำหนึ่งมีเทคนิคง่ายบูมคอลลาเจน วันนี้ไม่ต้องกินอาหารเสริมทีละสิบยี่สิบเม็ดหนึ่งซองก่อนนอนจบนะคะอ่าทานอย่างไรนะบูมคอลลาเจนสามารถทานได้ทุกเวลานะคะ จะเช้ากลางวันเย็นก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้ เพราะเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นอาหารเหมือนกับว่าร่างกายเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันที แต่การที่น้ำหนึ่งทานตอนกลางคืนเพื่อให้ร่างกายเรานำสารอาหารเราเนี่ยเขาจะไม่ได้นำไปเป็นพลังงานไงแต่เขาจะเอาไปซ่อมแซมเซลล์ผิวของเรานะคะ แล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวของเรานะคะ บอกได้เลยค่ะว่า ลองทานบูมคอลลาเจนไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผิวเปลี่ยนแน่นอนค่ะ แบบว่าผิวกระจ่างใสขึ้นเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ทานอย่างไรค่ะ บูมคอลลาเจนนะคะหนึ่งซองในน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็นี่เลยค่ะ จะบอกว่า หอมมากนะคะ หอมมากแล้วหอมเหมือนผลไม้อะผลไม้ธรรมชาตินะคะ แล้วน้ำหนึ่งบอกเลยว่ารสชาติดีมาก เป็นคอลลาเจนที่แบบ รสชาติดีมาก ไม่มีความคาวใดๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้าคุณเคยทานอาหารเสริมชนิดชงดื่มยี่ห้ออื่นๆมาบ้างแล้ว คุณจะรู้สึกเลยว่าบูมคอลลาเจนเนี่ยแน่นนะคะ แล้วก็เข้มข้นจริงๆ ไม่ใช่เป็นน้ำเจือจางเลยนะ อันนี้ขนาดชงน้ำเยอะนะ คือเขาแน่นไปด้วยสารสกัดถึง สามสิบหก ชนิดที่ช่วยดูแลผิวได้จริงนะคะ นอกจากดูแลผิวแล้วนะคะ สารอาหารที่อยู่ในบูมคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เขายังช่วยบำรุงนะคะ ผิวทั้งผิวผมเล็บให้สุขภาพดี คือถ้าเราจะดูสวยจากภายในถึงภายนอกนะคะ เราก็ต้องดูแลให้มันถึงหนึ่งซองเนี่ยโดสมันถึงในการดูแลร่างกายเราในหนึ่งวัน ดูแลผิวพรรณเราในหนึ่งวัน นั่นเองนะคะ ก็นี่เลยค่ะง่ายๆ เคล็ดลับนะคะในการดูแลผิวให้กระจ่างใสดูดีมีออร่านะคะ ดูชะลอวัยดูอ่อนเยาว์เสมอของน้ำหนึ่งก็คือนี่บูมคอลลาเจนหนึ่งซองก่อนนอนทุกวันนั่นเองนะคะ ค่ะ มาดื่มบูมด้วยกันนะคะ เวลาน้ำหนึ่งทานบูมจะรู้สึกเหมือนให้ของขวัญตัวเองอะ มันไม่ได้รู้สึกว่าเราฝืนใจหรือบังคับตัวเองทานยา มันรู้สึกว่าเราได้ให้ของขวัญตัวเองทุกวัน ได้ได้ให้สิ่งดีกับตัวเองทุกวัน มันก็มีความสุขนะคะ มีความสุขตั้งแต่แกะซองมาแล้วดื่มมันมีความสุขมันฟินอะ รสชาติก็ดีนะคะ แล้วก็สารอาหารเต็มเปี่ยมมากในหนึ่งแก้วเนี่ย แล้วร่างกายเรานะคะนำไปใช้ได้จริงนะคะ นำไปใช้ได้จริงแล้วน้ำหนึ่งบอกเลยค่ะว่า ตั้งแต่เจอผลิตภัณฑ์บูมคือหลงรักเลยนะคะ แล้วก็ไม่มองตัวอื่นเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีเพื่อนๆถามว่าอ้าวแล้วตัวนี้เท่าไหร่สนใจแล้วถ้าอยากจะสั่งซื้อหนึ่งกล่องนะคะ จากราคาปกติ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้จะเหลืออยู่ที่โปรโมชั่นเหลือกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สิบสี่ ซองทานได้ สิบสี่ วันนะคะ โปรโมชั่นค่ะ มากกว่านี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยสำหรับใครก็ตามนะคะ ไม่อยากซื้อทีละกล่อง อยากทานต่อเนื่อง หนึ่ง สอง สาม เดือนให้มันเห็นผล ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ ห้ากล่องนะคะ แถม หนึ่ง กล่องไปฟรีๆเลยนะคะ ซื้อ ห้ากล่องแถม หนึ่ง กล่องไปฟรีๆ คุ้มค่ามากนะคะ ใครก็ตามที่สนใจนะคะ อยากที่จะผิวสวยสุขภาพดีนะคะ แล้วก็มีออร่าเหมือนน้ำหนึ่งนะคะ ทักน้ำหนึ่งเข้ามาได้น้ำหนึ่งให้ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำการทานบูมคอลลาเจนให้ได้ผลนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้เพื่อนๆด้วยทั้งลดแลกแจกแถมให้ไปเลยนะคะ ซื้อที่น้ำหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ อู้นอนดึกนะคะ นอน นอนดึกรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ใครเข้านอนแล้วก็ขอให้หลับฝันดีนะคะ ก็ ทานผลิตภัณฑ์บูมคอลลาเจนและสั่งซื้อที่น้ำหนึ่งนะคะ มีน้ำหนึ่งดูแลตลอดระยะการกินเลยนะคะ คือดูแลหลังการขายตลอดชีวิตเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเข้านอนก่อนนะคะ พักผ่อนเพราะพรุ่งนี้ทำงานตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ ถึง สองทุ่มเหมือนเดิม เก้าโมงถึง สองทุ่มอีกแล้วนะคะ ทำงานหนักมากนะคะ แต่ก็เพื่ออนาคตเนาะ ใครสนใจก็มาอุดหนุนกันด้วยนะ มาอุดหนุนกันได้นะ น้ำหนึ่งจะได้แบบว่า แบบเขาเรียกว่ามีกำลังใจในการไลฟ์สดต่อ อ้า น่าจะได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆกับเพื่อนๆอย่างสม่ำเสมอนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แบ่งปันคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้เข้านอนกันแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย